สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการส่องโลกพิศวง กับผมเลสลี่จอร์จและทีมงานนำทีมโดยคุณโจ๋ยบางจาก สำหรับรายการของเราวันนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยในช่วงท้ายรายการภาพเด็ดๆนะครับแม้กระทั่งตากล้องชาวต่างประเทศเห็นแล้วยังต้องอิจฉาทีมงานของเราเลยนะครับเป็นภาพของธรรมชาติสัตว์ป่าซึ่งหาชมได้ยากอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเป็นภาพอะไรนั้นช่วงท้ายรายการเราพบกันครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะนำเสนอสัตว์ 2 ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งขึ้นชื่ออยู่ในบัญชีของ 5 ผู้ยิ่งใหญ่นะครับหรือว่า Big Five นะครับนั่นก็คือควายป่าและก็ช้างป่าแอฟริกา
Animals are dangerous because sometimes they spooked if it's things like
อีกสักครู่ เราจะ นำท่านผู้ชมกลับมาพบกับ
off, and that's
เกม Drive ในอุทยานแห่งชาติโชเบประเทศบอตสวานา
right. We will sit inside the vehicle. Most of the times they are set designated
ในช่วงที่ 2 ของส่องโลกพิศวงนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความยิ่งใหญ่ของอุทยานแห่งชาติโชเบนะครับ เข้ามาในอุทยานเราก็พบกับลิงบาบูนนะครับไปที่ไหนก็จะเจอเจ้าตัวแสบตัวนี้นะครับรวมถึงส่วนที่ตื้นของแม่น้ำโชเบ้นะครับเราก็พบเห็นจระเข้นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้านกมาลาบูนะครับนกชนิดนี้กินทั้งซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับรวมถึงล่าสัตว์กินเองด้วย รูปร่างลักษณะคล้ายๆกับนกตะกรุมบ้านเรานี่แหละครับ รวมถึงเจ้าฮิปโปนะครับมีจำนวนหลายสิบตัวเลย กวางที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะครับอันนี้เรียกว่ากวางพูคู่นะครับหรือว่าเจ้าลิชเวซึ่งไม่สามารถจะหาพบในประเทศอื่นๆนะครับจะมีเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศบอตสวานาเท่านั้น เป็นกวางที่หาดูยากชนิดหนึ่งเลยนะครับ ระหว่างทางที่เจ้าหน้าที่อุทยานขับรถพาเราเพื่อจะไปชมฝูงควายป่านั้นเราก็ได้พบกับรอยเท้าของสัตว์ผู้ติดตามฝูงควายป่าซึ่งมาถึงก่อนหน้าเราไม่นานนี้เองนั่นก็คือรอยเท้าของสิงโต
Tita.
One single.
สัตว์อีกชนิดหนึ่งครับที่มีรูปร่างลักษณะน่ารักไม่แพ้กับสัตว์ชนิดอื่นๆเลยก็คือเจ้ายีราฟนั่นเองนะครับ ยีราฟเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะแปลกก็คือมีลำคอที่ยาว แล้วก็จุดเด่นของการที่มีลำคอที่ยาวนี้ก็คือสามารถที่จะ กินใบไม้หรือยอดไม้สูงๆได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาแย่งอาหารกับสัตว์อื่นๆ ซึ่งกินอาหารระดับกลางต้นไม้หรือว่าโคนต้นไม้นะครับ ยีราฟนี่เป็นสัตว์ที่แปลกชนิดหนึ่งนะครับ มีหัวใจค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพราะว่าการที่มีลำคอแล้วก็ศีรษะอยู่ห่างจากตัวนั่นเอง จึงจำเป็นต้องมีหัวใจที่ใหญ่และก็แข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะปั๊มหรือสูบฉีดเลือดขึ้นไปให้หล่อเลี้ยงสมองได้นะครับ นอกจากหัวใจที่ใหญ่แล้วนะครับ จะมีจุดแปลกกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ถ้าจะสังเกตจากทางภายนอกนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตเวลายีราฟมันเดินดูสิครับ
สัตว์ประเภทนี้จะกระ
ลักษณะการเดินของยีราฟนั้นจะไม่เหมือนกับการเดินของสัตว์สี่เท้าประเภทอื่นๆนะครับ
ที่จะสังเกต
สัตว์สี่เท้าประเภทอื่นๆ จะเดินในลักษณะที่ว่าถ้าขา หน้าขวาก้าวนะครับ ขาหลังซ้ายก็จะตาม แต่ของยีราฟนั้นจะไปกันทั้งแถบเลยครับ หน้าขวาหลังขวาจะไปพร้อมกันเหมือนกับรถไฟนั่นแหละครับ ซึ่งการเดินลักษณะอย่างนี้นะครับ จะพบกับสัตว์เพียงแค่ 3 ชนิดเท่านั้นเองก็คืออูฐนะครับ สุนัขป่าไฮยีน่า และก็แน่นอนแหละครับ เจ้ายีราฟที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ ในการที่เข้าไปชมสัตว์ในป่านะครับ บางครั้งเราจะเห็นเฉพาะศีรษะของยีราฟนั้นโผล่ขึ้นมาจากต้นไม้ ท่านสามารถที่จะบ่งบอกได้เลยครับว่ายีราฟตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ให้สังเกตที่นอหรือเขาเล็กๆบนศีรษะของเจ้ายีราฟนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเขาโล้นๆนั่นคือตัวผู้ แต่ถ้ามีขนขึ้นรอบๆบริเวณนอนะครับ เป็นพุ่มๆนั่นเป็นตัวเมียนะครับ สังเกตได้ง่ายตัวผู้ตัวเมียดูจากเขาบนหัวของยีราฟได้เลยครับ อีกลักษณะหนึ่งของเจ้ายีราฟซึ่งค่อนข้างจะแปลกกว่าสัตว์อื่นนะครับ ก็คือการกินน้ำของเขานั่นเอง เนื่องจากเขามีลำคอที่สูงยาวนะครับ และไม่สามารถที่จะก้มคอลงมากินน้ำได้ เขาจึงจำเป็นจะต้องถ่างขาออกนะครับ แล้วก็กินน้ำ หลังจากที่กินน้ำเสร็จแล้วก็จะต้องใช้น้ำหนักของศีรษะของเขานั่นแหละครับ เหวี่ยงตัวพร้อมกับกระโดดขาขึ้นมาคู่เหมือนกับนักเล่นยิมนาสติก เมื่อเวลากระโดดลงจากอุปกรณ์เลยครับ จะต้องลงมายืนในท่าขาคู่นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสไปชมยีราฟก็ลองสังเกตจุดเหล่านี้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินศีรษะของเขาหรือลักษณะในการกินน้ำของยีราฟนั่นเอง ระหว่างทางที่เราจะไปชมควายป่านะครับนอกจากรอยเท้าของสิงโตที่เราพบแล้วเราก็ยังพบสิ่งที่ค่อนข้างจะแปลกครับนั่นก็คือเจ้าฮิปโปซึ่งมีอยู่เพียงแค่3ขานะครับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็สันนิษฐานว่าอาจจะโดนจระเข้นะครับซึ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งเดียวกันนี่แหละครับได้กัดหรืองับขาตอนที่เจ้าฮิปโปตัวนี้ยังมีอายุน้อยอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพราะว่าฮิปโปเป็นสัตว์ที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะมากนะครับแต่ว่าสามารถที่จะยืนด้วย3ขาได้ ช่วงที่เราถ่ายทำกันอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูการอพยพของเจ้าควายป่าซึ่งเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมานี่เองเขาหลบซ่อนตัวอยู่ณรอยตะเข็บบริเวณประเทศซิมบับเวและบอตสวานาซึ่งเป็นป่าทึบนะครับมีต้นไม้ขึ้นอยู่มากมาย ในฤดูนี้นะครับเป็นฤดูที่รอบๆบริเวณแม่น้ำโชเบ้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์อุดมไปด้วยหญ้าอ่อนๆซึ่งเป็นอาหารอันโปรดปรานของเจ้าควายป่าขึ้นอยู่มากมายก็เลยทำให้ควายป่าเหล่านั้นอพยพเพื่อมากินหญ้าอ่อนเหล่านี้ จากที่ทีมงานส่องโลกของเรานะครับคำนวณด้วยสายตาโดยการนับขาของควายป่าแล้วหารด้วย4นะครับจำนวนตัวของควายป่านั้นมีอยู่ประมาณ 2,000 ตัว ภายในอีก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้านะครับจากจำนวน 2,000 ตัวก็จะเพิ่มปริมาณจนถึงจำนวนประมาณ 5,000 กว่าตัวนะครับทุกปีควายป่าประมาณ 5,000 กว่าตัวจะอพยพบริเวณรอยตะเข็บของ2ประเทศเพื่อมาหาอาหารบริเวณรอบๆแม่น้ำโชเบ นิสัยของควายป่าจะอยู่รวมกันเป็นฝูงค่อนข้างที่จะใหญ่โดยที่มีตัวเมียและลูกเล็กๆอยู่กลางฝูงแล้วก็มีตัวผู้ซึ่งมีขนาดใหญ่โตแข็งแรงรายล้อม รอบฝูงเพื่อป้องกันภัยอันตรายให้กับตัวเมียและลูกอ่อน
ตัวอื่นก็ไม่เอา
ณรอยต่อของประเทศซิมบับเวและประเทศบอตสวานา บริเวณแถบนี้มีต้นไม้ขึ้นอยู่มากมายเลยนะครับเป็นป่าค่อนข้างที่จะ ทึบไปด้วยต้นไม้แต่เป็นไม้ที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะไม่สูงเหมือนกับบ้านเรานะครับต้นไม้ที่มีลักษณะแปลกแตกต่างกันกับที่พบเห็นในบ้านเรา
ไอ้ตัวเอาตัวเมียไอ้ตัวแอบแอบแอบผู้
ณจุดนี้นะครับณบริเวณรอยต่อของประเทศซิมบับเวและประเทศบอตสวานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานแห่งชาติโชเบนั้นได้ชื่อว่าเป็น Elephant Sanctuary เลยครับก็คือดินแดนแห่งช้างเลยทีเดียวเป็นสถานที่ที่มีช้างป่ามากที่สุดชุกชุมที่สุดในโลกนะครับณบริเวณนี้มีสถิติว่ามีช้างกว่า 25,000 ตัวเลยทีเดียวครับ ซึ่งช้างก็จะอพยพนะครับระหว่าง2ประเทศระหว่างซิมบับเวและก็บอตสวานาซึ่งมีพื้นที่ติดกันนะครับในช่วงของป่าซิมบับเวนั้นจะมีขนาดเล็กกว่าก็คืออุทยานแห่งชาติฮาวังเก้เพราะฉะนั้นในช่วงบางฤดูนะครับช้างป่าเหล่านี้ค่อนข้างที่จะเข้าไปแล้วก็กินอาหารกันมากเกินไปนะครับก็เป็นการทำลายป่าพอสมควรแต่สำหรับประเทศบอตสวานานั้นแล้วไม่มีปัญหาครับเนื้อที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ช้างป่าเหล่านี้อยู่กันอย่างมีความสุขเลยทีเดียว ช้างแอฟริกามีลักษณะหลายอย่างที่แตกต่างกับช้างเอเชียหรือช้างไทยที่พบในบ้านเราเนี่ยนะครับ ลักษณะของช้างแอฟริกานั้นจะมีหัวที่เล็กหูที่ใหญ่โตมโหฬาร ร่างกายก็สูงและใหญ่โตกว่าช้างบ้านเรานะครับ นอกจากช้างแอฟริกาจะมีขนาดใหญ่กว่าช้างเอเชียบ้านเราแล้วนะครับถ้าเราสังเกตกันที่เท้านะครับก็จะมีข้อแตกต่างเห็นกันได้ชัดเลยทีเดียวครับ ช้างไทยนั้นจะมีเท้าหน้ามี4นิ้วและเท้าหลังมีด้วยกัน5นิ้วนะครับขณะที่ช้างแอฟริกานั้นเท้าหน้าจะมีเพียงแค่3นิ้วแล้วก็เท้าหลังจะมี4นิ้ว นั่นก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับในความแตกต่างของช้างแอฟริกาและช้างไทยบ้านเรา ช้างจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นโขลงนะครับโดยมีจ่าฝูงก็คือตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละครับเป็นจ่าฝูงแล้วยังมีบริวารก็คือตัวเมียแล้วก็ลูกอ่อนนะครับอยู่มากมายในฝูง แล้วก็มีสายสัมพันธ์อันดีเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งพี่ป้าน้าอาก็จะคอยดูแลเจ้าตัวเล็กๆน้อยๆที่เกิดมาใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแม่อย่างเดียวแต่ตัวอื่นก็จะรับหน้าที่คอยดูแลเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในฝูงด้วยเช่นกัน ช้างป่าจะกินทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ใบหญ้าจนถึงใบไม้ ต้นไม้ กิ่งไม้นะครับ แล้วก็จะย่อยค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ บางครั้งเนี่ยในมูลของช้างถ้าเราไปเขี่ยดูนะครับ ก็จะพบ เมล็ดพืชแล้วก็ต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านการย่อยเลยก็มีนะครับ บางครั้งลูกช้างนะครับ ซึ่งยังมีขนาดเล็กก็จะกินมูลของแม่ช้างเองเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเป็นอาหารซึ่งได้รับการบดได้รับการย่อยแล้วพอสมควรนะครับ สามารถทำให้ลูกช้างนั้นกินเข้าไปเพื่อย่อยได้สะดวกกว่านะครับ ช้างจะกินอาหารวันหนึ่งประมาณ 250-300 กิโลนะครับ แล้วก็จะดื่มน้ำตั้งแต่ 50-200 ลิตรเลยทีเดียว สำหรับช้างป่าที่พบในประเทศแอฟริกาใต้นั้น ถ้าพูดถึงความงดงามแล้วจะมีความงดงามมากกว่าช้างป่าที่อยู่ในประเทศซิมบับเวหรือประเทศบอตสวานาที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นเพราะว่างาของเขานั่นเอง อาจจะเป็นเพราะว่าสายพันธุ์หรือว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ช้างป่าแอฟริกาใต้นั้นจะมีงาซึ่งใหญ่และก็ยาวกว่าช้างป่าใน ประเทศบอตสวานาหรือประเทศซิมบับเวนะครับ สำหรับงาช้างที่ยาวที่สุดในโลกนั้นอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ประเทศแอฟริกาใต้ในกรุงโจฮันเนสเบิร์กนะครับ งานั้นมีความยาวถึง 11 ฟุตเลยครับ และในปัจจุบันนะครับก็มีการนำสายพันธุ์ช้างจากประเทศแอฟริกาใต้เข้ามาเพื่อให้ผสมกับช้างในซิมบับเวและบอตสวานานะครับ จุดประสงค์ใหญ่ก็คือเพื่อต้องการที่จะรักษาพันธุ์ ช้างซึ่งมีงาใหญ่และยาวนะครับ สาเหตุหนึ่งที่มีประชากรช้างมากในประเทศซิมบับเวและบอตสวานานั้นอาจจะเป็นเพราะว่างาซึ่งมีขนาดเล็กกว่า อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจสำหรับนายพรานผู้ล่างาช้างนะครับเป็นอาชีพนะครับ ก็เลยทำให้ช้างป่าแอฟริกาใต้นั้นมีจำนวนน้อยกว่าช้างป่าที่พบในประเทศซิมบับเวและบอตสวานา
มุงหลัง เสื้อมันไม่ค่อย ไอ้ตัวนี้มันคงอายุมากแล้ว ไม่ใช่ เอาแล้วลงน้ำ มันเหี่ยวไง นะ ปล่อยมาแล้วเหี่ยว โอ้โห สูงเลย
และภาพที่ผู้ชมกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็นภาพที่ทางทีมงานส่องโลกและตัวกับผมเองภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เป็นภาพที่ช้างทั้งโขลงนะครับกำลังว่ายข้ามแม่น้ำโชเบ้นะครับเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวนะครับ สังเกตดูครับว่าแม่ช้างแล้วก็ป้าป้าพี่ๆน้าอาของช้างนี่จะช่วยกันรองรับเจ้าลูกช้างตัวเล็กๆนะครับในการว่ายน้ำข้ามไปนะครับ ในสารคดีอื่นๆที่กระผมหรือว่าทีมงานได้ชมมาก็จะเห็นเพียงแค่ช้างตัวเดียวในการว่ายน้ำข้าม แม่น้ำนั่นนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับท่านจะเห็นว่าช้างทั้งโขลงเลยครับกำลังว่ายน้ำชูงวงกันสลอนนะครับแล้วก็มีบางตัวนั้นดำน้ำเลยทีเดียวนะครับลงไปใต้น้ำแล้วก็โผล่ขึ้นมาเป็นภาพที่ไม่ค่อยจะหาชมได้ง่ายเลยนะครับเราถือเป็นภาพเด็ดของเรา ทีมงานส่องโลกพิศวงนำมาฝากท่านผู้ชมครับ
อันนั้นมันทำไงเข้มาไข่ เมียเดินนำ
เขาบอกว่าถ้ามีตัวเมียที่กำลังน่าจะเป็นสัตว์ ตัวผู้ มีหลายตัวที่เป็นลักษณะ
นี่งวงมาแล้ว
It's a big over time. Some parts of South
เอ๊ะทำไมมันต้องปล่อย
สำหรับรายการส่องโลกพิศวงนะครับก็ได้นำเสนอสารคดีเกี่ยวกับประเทศแถบทวีปแอฟริกาตอนใต้ไปหลายตอนพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะครับการดูสัตว์ป่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเข้าป่าแคมปิ้งการตกปลาคงจะให้ความรู้สาระและความบันเทิงกับท่านผู้ชมพอสมควรนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี่นะครับ กับผมเลสลี่จอร์ทีมงานส่องโลกพิศวงขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราด้วยดีตลอดมานะครับ สวัสดีครับ